สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาต้มยำปลากระป๋องกับเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูด้วยนะคะอยู่ทางด้านนู้นเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเอาเนื้อหมูก่อนนะ ค่ะก็จะไอ้ที่เห็นนี่นะคะเราก็จะเป็น สูตรแบบรสแซ่บๆเลยนะคะ สูตรรสแซ่บเลยค่ะเนื้อหมูเป็นหมูหมักนะคะเป็นหมูหมักนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเนื้อหมูหมักนะคะหมักเอาไว้ค่ะแล้วเราก็จะมาต้มคู่กับปลากระป๋องนะคะ นี่นะคะก็มีนะคะ นี่ก็คือ ผักชีลาวก็เราจะใส่โหระพาให้มีกลิ่นหอมนะคะ รสของเรานะคะไม่มีกะเพรา เราก็ใส่นี่นะคะ แล้วนี่ก็เนี่ยเครื่องแกงนะคะเราก็จะใส่ไปในหม้อนะคะ ในหม้อนะคะ นี่เป็นปลากระป๋องนะคะแล้วเราแยกน้ำนะคะ มาไว้แบบนี้เพื่อเราจะใส่ที่หลังนะคะอันนี้เป็นเห็ดนะคะเห็ด แล้วก็นี่ก็เป็น น้ำมะนาวนะคะเราจะใช้น้ำมะนาวแล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะเครื่องแล้วก็จะมีน้ำพริกเผาที่ไม่ได้ถ่ายให้นะคะน้ำพริกเผานะคะสูตรของเราก็มีนะคะมีปลากระป๋องนะคะน้ำมะนาวมีเห็ดนะคะ แล้วก็มีกะเพรากับใบโหระพานะคะ นี่นะคะแล้วก็นี่ก็เป็นนะคะเครื่องปรุงแล้วก็เป็นชิ้นใหญ่ๆนี่นะคะเราก็จะเอาส่วนนี้แล้วก็มีเนื้อหมูที่เราหมักเอาไว้นะคะนี่ค่ะเอาแค่นี้เองนะคะเราจะใส่ไปให้รสแซ่บๆถ้าไม่สะใจนะคะก็ให้ใส่พริกป่นนี้ไปอีกนะคะอันนี้เดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงต่างหากนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวไปดูการทำเลยนะคะ ว่าเดี๋ยวจะเอามา ดูการทำว่าเราใส่อะไรก่อนอะไรหลังนะคะก็ไปชมกันได้เลยนะคะค่ะไป ค่ะนะคะมาชมนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จัดการให้เรียบร้อยนะคะเครื่องปรุงเราก็จะมีเกลือ เอ่อน้ำปลานะคะน้ำปลานะคะก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะไม่ได้โชว์เพราะที่มันมันน้อยใช่ไหมมีเกลือน้ำตาลทรายหยอกเป็นนิดนึงน้ำมะนาวนะคะเครื่องปรุงรสนะคะแล้วก็จะใส่ไปในหม้อนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายเวลาใส่ไปในหม้อเสร็จแล้วนะคะว่า เราบอกเครื่องเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเราก็จะมาตั้งหม้อนะคะน้ำให้เดือดนะคะค่ะไปชมกันได้เลยนะคะไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาต้มยำนะคะต้มยำปลากระป๋องกับหมูเนื้อหมูนะคะ อันนี้กำลังร้อนๆนะคะ นี่นะคะเราก็จะเปิดฝานะคะเราก็จะเอาเนื้อหมูใส่นะคะ เนื้อหมูใส่ลงไปนะคะ อันนี้เป็น นี่ค่ะ เอาเนื้อหมูใส่ไปก่อนนะคะ เราเปิดฝาก่อนได้เลย นี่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 ค่ะ เราจะต้มแบบนี้นะคะร้อนร้อนร้อน แล้วเนื้อหมูใส่ก่อนนะคะ ให้เขาเปื่อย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  เปื่อยไปเลยค่ะหมูนี่เขาจะเป็นหมูหมักนะคะ ต้มยำปลากระป๋องกับหมูนะคะ น้ำไม่ต้องเยอะค่ะ นี่นะคะให้เขาเปื่อยไปเลยจ้า เปื่อย เปื่อยไปเลยแล้วเราก็ใส่น้ำ น้ำปลากระป๋องที่เรา เอาไว้แล้วนะคะนี่เดี๋ยวดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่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  ค่ะใกล้ๆนะคะ ว่าอร่อยขนาดไหน ว่าให้ชวนชิมให้อิ่มท้องกันหรือเปล่า นะคะ เดี๋ยวก็เอาใกล้ๆนะคะเวลาเราจะต้มนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำนะคะ นี่นะคะ น้ำปลาใส่ลงไปเทลงไป นี่ค่ะ เทลงไป เครื่องปรุงรสเราปรุงไว้แล้วนะคะ ปลากระป๋องเราจะต้องใส่ที่หลังนะคะ นี่ใส่ที่หลังเลยนะคะแล้วก็คนเอาไว้ให้เขาเดือด ให้เขาเดือดนะคะ ให้เขาเดือดนะจ๊ะ แล้วก็ปิดฝาไปสักพักนึง นะคะแต่เราใส่นี่ก่อน น้ำพริกเผาลืมไม่ได้นะคะ ใส่ไปก่อนก่อนที่เราจะใส่แล้วปรุงรสนะคะประมาณหนึ่ง ครึ่งช้อนนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้เข้มข้นนะคะแซ่บๆหลายๆเลยจ้ะ ให้เปื่อยนะคะ ให้มีรสเข้มข้นนะคะ แล้วก็ให้แซ่บๆนะคะที่เราบอกก็มีเห็ดมีน้ำมะนาวแล้วก็ นี่ก็เป็น เดี๋ยวตัวย่อก่อนนะคะ เป็นหนึ่งก่อนนะคะ นี่นะคะให้เขาเดือดๆนะคะดูใกล้ๆนะคะ น้ำเดือดก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นปลากระป๋อง นี่นะคะ เดี๋ยวเราใส่ที่หลังนะคะ ใส่ที่หลังที่ใส่ใส่ไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ใส่น้ำมะนาว น้ำมะนาวนี่เราเรา เราจะใส่น้ำมะนาวนะคะนี่นะคะ ลงไปประมาณสองช้อนไม่เปรี้ยวก็ใส่เติมอีกนะคะ ให้มีรส แซ่บๆหลายๆเลยค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะบางคนก็ชอบเปรี้ยวบางคนก็ไม่ชอบเปรี้ยวนะ เดี๋ยวเราจะเอา ที่ชิมดูก่อนแล้วค่อยใส่ที่หลังให้เนื้อมันเปื่อยก่อน ให้เนื้อก็เปื่อยก่อนนะคะ ทำน้ำแค่นี้นะคะให้เข้มข้นนะคะ นี่นะคะ อืม ต้องใส่น้ำปลายังไม่ได้ใส่ กดใส่น้ำมะนาวอีกสักนิดหนึ่ง ใส่เข้มข้นนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกป่นไปก่อน นี่ค่ะ เอ๊เข้มข้นนะคะ ให้รสอร่อยเปรี้ยวๆหน่อยนะคะน้ำมะนาว ก็ออกออกเปรี้ยวๆนิดๆไม่ไม่ต้องเปรี้ยวมาก ให้น้ำเขาเดือดๆนะคะ นี่นะคะเราใส่น้ำมะนาวนี่นะคะ สองที่มันไม่ค่อยเปรี้ยวก็เติมอีกนิดนึง แล้วแต่คน คนเอ่อชอบเปรี้ยวๆนะคะ อร่อยมาก อร่อยเกินจริง อร่อยแล้วอร่อยอีก ยังไงก็หรี่ไฟก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแรงไปใช่ไหม ค่ะ เดือดแล้วก็แล้วก็เดือดแล้วเราก็ใส่ปลากระป๋องปลากระป๋องเราก็ใส่เห็ดนะคะ เราต้องปรุงรสให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็ใส่นี่ไปนะคะ ผงนัวนะคะ ให้มีรสอร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะร้อนๆนะคะ นี่นะคะ อร่อยมาก ใส่น้ำพริกเผาอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำพริกเผาอีกนิดนึงนะคะนี่ มันจะอร่อยนะคะสูตรใหม่ สูตรเราเอง อยากกินแบบไหนก็ทำสูตรของเราเองนะคะ เราจะใส่เห็ดไปก่อนปลากระป๋องเราใส่ที่หลังนะคะเพราะเดี๋ยวมันจะแตก นี่ค่ะ เรียกคือเห็ดนะคะเดี๋ยวเราใส่ปลากระป๋องที่หลัง ปลากระป๋องมันแป๊บเดียวก็สุกแล้ว นี่ใส่เห็ดไปค่ะ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ แล้วให้เขาเดือดค่ะ เดือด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  นี่ก็เดือดแล้ว ให้เปรี้ยวเปรี้ยวออกเปรี้ยวนะคะ นี่ค่ะ เปรี้ยวมากๆก็อร่อยนะ หมดเลยพอแล้ว เหลือไว้ทำไมคะเปรี้ยวอีกนิดนึง เปรี้ยวอีกนิดหน่อย ปิดฝาอีกนิดนึงนะคะ พอเดือดเดี๋ยวแล้วก็ใส่ปลากระป๋องดูตรงนี้นะคะ ให้เดือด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 นะคะ นี่นะคะ พอเขาเดือดปุ๊บนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ ใส่ไปเลยนะคะอันนี้อ่ะใบใบนี่ลงไปแล้ว นี่เดือดแล้วนะคะเพราะเห็ดนี่เขาสุกเร็วมาก เราก็ใส่ปลากระป๋องนะคะ นี่นะคะหมูใส่ไปแล้วเทลงไปค่ะ นี่ เทลงไปนะคะ ส่วนมากคนก็จะซดน้ำนะคะ นี่นะ อร่อยมากๆนะคะเอาสูงต่ำดำขาว ออกห่างๆอีกนิดนึงนะคะ ให้เห็นให้เห็นเอ่อ นี่ค่ะ ยอดนะคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ ให้น้ำนะคะอย่าให้ปลานี่นะคะปลากระป๋องแตกนะคะ ให้เขาเป็นแบบตัวๆไปนะคะ นี่นะคะเราใส่เห็ดไปแล้วนะคะ นี่นะคะปลากระป๋องให้ให้อยู่เป็นตัวๆนะคะเพราะเราปรุงรสอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม อืมกำลังกินเลย กำลังแซ่บหลายๆแซ่บลงตัว แต่นิดนึง ไปเลยจ้าไปเลยจ้าเดี๋ยวเดือดแล้ว ปิดฝาอีกครั้งหนึ่ง นี่ปิดฝาอีกครั้งหนึ่ง สำหรับนะคะทำกับข้าวให้รสอร่อยนะคะ ให้เขาเดือดเดือดเยอะๆหน่อยจ้ะเดี๋ยวเรา ก็เพิ่มพลังแก๊ส เพิ่มพลังไป อันนี้เราก็เปิดฝาอีกครับนะคะ ฝาอีกครับนะคะเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดเดือดเดือด พลังเดือดมาแล้ว เอาเอาเอาเล็กลงนะคะ ให้เห็นชัดๆ เข้าไปข้างในนะคะ เราใส่ลงไปนะคะตอนจบ ใส่รวมหมดนะคะ เราก็จะได้ตักขึ้น นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะต้มยำปลากระป๋องหมูนะคะ รสนะคะ รสของเราเองนะคะรสชาติเราคิดเอง เลอเองทานเอง ค่ะเราต้องการกินแบบไหนก็แบบนั้นไปเลยนะคะ แบบนั้นไปเลยนะคะก็ขอปิดแก๊สเลยค่ะสุกแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่นะคะ เห็นไหมคะ อร่อยขนาดไหนอร่อยขนาดนี้นะคะแล้วก็จบแล้วเรียบร้อยนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้พบสิ่งที่ดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มากินนะคะ ข้าวกับมะม่วงสับนะคะนี่นะคะข้าวมะม่วงสับนะคะแบบแซ่บๆเลยนะคะ มะม่วงสับใส่พริกป่นนะคะกับไข่นะคะกับไข่ไข่ดาวก็เป็นไข่แบบนี้แหละค่ะเหมือนกับไข่ทอดนั่นแหละค่ะ เอามากินกันเลยค่ะ มาแซ่บมาอร่อยด้วยกันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะหัวหอมใหญ่ๆ กินนี่ก็ กินไข่ดาวนะคะ ไข่ทอดค่ะไข่ทอดกรอบๆง่ายๆอาหารมื้อเมนูฮะง่ายๆสำหรับเราค่ะ เมนูอร่อย และเป็นเมนูง่ายๆด้วย ไข่น้ำปลาหน่อย คลุกไปนะคะทอดร้อนๆเลยนะคะ อาหารรสเด็ด อืม ชอบอาหารชิ้นใหญ่ๆจะอร่อย ไม่เปรี้ยวค่ะ หัวหอมเนี่ยมีวิตามินนะคะถ้าเป็นหวัดเป็นอะไรกินได้ สบายสบายเลยค่ะ อร่อยมาก กินแบบนี้กินข้าวได้ บางทีกินแกงเราก็เบื่อ กินมะม่วง ใส่น้ำปลาหัวหอมพริกป่นแค่นี้ อยากกินอะไรเราก็ทำกินเนาะ อร่อยมากๆ พัดลมดังหน่อยนะคะ นี่หัวหอมเน้นๆหัวหอมเลยจ้ะ เน้นแบบอร่อยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเพราะเราทำช่องส้มหวานนะคะด้วยนะคะเดี๋ยวกลัวแบบว่าช่องนี้เขามันมันจะหลุดเร็วนะคะก็เลยบอกไว้ก่อนนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เราจะถ่ายทีเดียวสองช่องค่ะ ใช้กล้องสอง ใช้กล้องสองตัว อืมอร่อยมาก พรุ่งนี้จะยำอีกแต่ใส่อะไรหนอใส่แหนมก็อร่อยนะ อันนี้เราใส่เพียวๆ นี่ไข่ มะม่วงไม่เปรี้ยว มะม่วงอ่อนๆว้าบ ทอดแบบว่าให้กรอบๆค่ะ มีแล้วก็อร่อย มีแค่นี้แล้วก็อร่อยสำหรับเราเลยนะคะ อร่อยเกินคาดเลย ไม่มีเปรี้ยวเลย แบบพวกนี้จะยำแบบนี้แหละ แต่จะอาจจะมีแหนมมีลูกชิ้น กินค่ะข้าวบางทีเรากินแกงบ่อยๆเราก็เบื่อ ต้มบ่อยๆก็เบื่อเหมือนกันนะคะกินหมูบ่อยๆหรือว่าอะไร เยอะๆก็เบื่ออีก อากาศเขาบอกว่า อากาศหนาวแต่ว่ากลางวันนี้โหแดดเปรี้ยงเลยร้อน แต่มันก็ไม่ใช่ร้อนมากไปขนาดนั้นนะคะ หัวหอมเนี่ยกินเยอะๆดีนะคะหัวหอมส่วนมากจะซื้อหัวหอมลูกใหญ่ๆนะหัวหอมแดงมันปอกง่าย ตาเราไม่ค่อยดีนะคะเวลาหั่นไปโดนเอามือทุกทีเลยถ้าหัวหอมลูกเล็กอะ มันก็อร่อยพอกันอะ อร่อยมากๆค่ะ ก็เหลือแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเดี๋ยวกินต่อค่ะขอบคุณอีกช่องหนึ่งนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะกินแบบอร่อยอร่อยนะคะ อะไรอร่อยเราก็กินเข้าไปใช่ไหมมันก็อร่อยด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ค่ะกินแล้วกินต่ออีกนะคะ แล้วก็ขอบคุณอีกช่องนะคะแต่ช่องช่องประดิษฐ์ก็กินต่อนะคะคุยต่อนะคะ ค่ะมากินกันได้เลยจ้า นะคะเพราะว่าเราทำสอง เอาสองเครื่องนะคะเราก็ต้องปิดเครื่องหนึ่งก่อนค่ะ กินกันค่ะ ค่ะกินไข่กันนี่ก็อร่อย กินเยอะๆ ไม่มีเปรี้ยวเลยมะม่วงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ น้องเขาเอามาให้ เป็นเพื่อนนะคะเพื่อนรุ่นน้องนะคะ ยังไม่เอ่อ ยังอ่อนอยู่ค่ะแต่ไม่เปรี้ยว กินน่าอร่อย แล้วก็ติดใจกิน กินข้าวได้เยอะ คลุกไปเลยนะคะไข่ที่ทอดให้มันกรอบๆแล้วมันก็จะอร่อยนะ ให้เขาแบบกรอบๆกรอบๆเนี่ยเป็นแบบเนี้ยอร่อย ก็โอเคนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจค่ะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมากินบะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบนะคะนี่นะคะที่เห็นนี่ค่ะ บะหมี่เกี๊ยวหมูกรอบจ้า นี่นะคะอันนี้หมูหมูกรอบนะคะแล้วก็มีเกี๊ยวนะคะ มีเกี๊ยวใส่มะระด้วยนะคะ นี่นะคะ หมูแดงค่ะ หมูแดงหมูกรอบนะคะในนี้นะคะ อ๋อมันไม่มีเกี๊ยวเนาะขออภัยค่ะ มันเป็น บะหมี่นะ บะหมี่บะหมี่ วันนี้เราก็ไปชวนชิมแต่ละที่แต่ละร้าน ต้องเป่าก่อนร้อน ร่วงเลย ร่วงร่วงร่วง เขาสงสงสัยว่าบีสองก้อนแน่นอนเลย บะหมี่เขาจะอืดง่าย ต่างจังหวัดหนาวเขาบอกว่าหนาวผิงไฟ อากาศหนาวกินแบบนี้ดีค่ะ อบอุ่นอบอุ่น เล้งเล้ง กระดูกหมูนะคะเนี่ย เล้งกระดูกหมูเลยค่ะกินเลย นี่ค่ะ อืม เยอะจริงๆเลยนะครับอ่ะยังไม่หมดเลย หมูแดงหมูกรอบนะคะ บะหมี่หมูแดงหมูกรอบนะคะบะหมี่น้ำนะคะ กินพออิ่มและกินพอ อร่อย อืมสุดยอดอร่อยนะคะ ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันใหม่ว่าเราจะทานอะไรนะคะบ๊ายบายค่ะสาธุนะคะ